สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura มาเช็คอินพร้อมกับพี่แตงกวากันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้มาพบกับคอนเทนต์หาทำ How to การจีบสิงสาราสัตว์ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิด อารมณ์ประมาณว่ารักเธอแล้วแย่ รักหมารักแมวดีกว่าเนาะ แน่นอนเหมือนกับม้าเมื่อวานเลยกดจูงมือแล้วกอด อันนี้คือข้ามมาเลยนะคะ จุ๊บแมวได้แบบนี้ก็คือจีบติดแล้ว ไม่ได้นะ เธอจะจีบใครไปทั่วแบบนี้ไม่ได้ ไม่ฟังค่ะ เราจะจีบสุนัขต่อ โอเค ตอนนี้สุนัขหลงรักแล้วค่ะ มีรูปหัวใจขึ้นมามุ้งมิ้งเชียว ดูท่าทางจะไม่มีหัวใจขึ้นแบบนี้ทุกตัวนะคะ เดี๋ยวลองกับหมูดูบ้างสิ ช่วงนี้การ์ตูนตอนเดียวจบเนี่ยมันอาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอให้สุขภาพพี่ดีกว่านี้ก่อนเนาะ แล้วก็ที่ถามว่าทำไมลงคลิปดึกเนี่ยก็คือลงแทบทุกวัน แล้วก็สองไม่มีใครช่วยนะคะทำคนเดียวทุกขั้นตอน ถ้าเป็นบางคนเนี่ยอาจจะท้อแท้ไปแล้ว แต่ว่าพี่เป็นนักสู้นั่นเองค่ะ ดูเหมือนว่าพี่หมูเนี่ยรูปหัวใจไม่ขึ้นค่ะ ดังนั้นวิธีเช็คนะว่าจีบติดหรือยัง ถ้าไม่เข้าไปดูใน status ก็กด kiss ไปเลย โอเค สรุปนะคะ เราสามารถจีบสิงสาราสัตว์ได้ทุกตัวเลยค่ะ แค่กดจูงมือก่อนนั่นเอง เดี๋ยวมีเรื่องสั้นตอนช่วงค่ำๆให้อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ใครที่ยังไม่นอนเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมถึงกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย